ไม่อันนั้นเป็นไม่อะ
นะครับ
เริ่มยังครับ
ได้แล้วครับ
อ่าวันนี้เราจะมาเรียนวิชาอะไรคะ
ภาษาไทย ในใจเธอ เอ้ยในใจเธอ
อ้าวไม่ได้ทำนานลืมสัญลักษณ์ของครูแม่กบแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้ครูแม่กบยังให้พูดไหม
ไม่
<laughs> เอาใหม่อ่ะ
โอเคขอโทษ
เฮ้ยไปใส่อ่ะพร้อมเรียนยัง
พร้อมแล้วครับ
อ่ะวันนี้เรามาเรียนเรื่องอะไรคะ
เรียนเรื่องอักษรนำครับ
อ่ะอักษรนำสอนไปแล้วในวันนี้สรุปกันก่อนโอเคไหมคะก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดทุกครั้งให้สรุปทบทวนเนื้อหาความรู้ความเข้าใจที่เรามีก่อนโอเคไหมคะอ่ะทดสอบหน่อยซิว่ายังจำได้ไหมอักษรนำหมายถึง
ครับ ใช่ คำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวประสมสระตัวเดียวกันมีทั้งอ่านออกเสียงพยางค์เดียวและอ่านออกเสียงคล้ายกับสองพยางค์
อ่ะหยุดก่อนอ่านออกเสียงพยางค์เดียวและอ่านออกเสียงคล้ายกับสองพยางค์ใช่ไหมคะเมื่อวานแม่ให้น้องผาทบทวนตอนที่อ่าน
ใช่ครับ
อาร์ ที ก็มีใช่ไหมครับลูกอ่ะ
ใช่ครับ
อ่านออกเสียงพยางค์เดียวจะมีแบบไหนบ้าง
จะมีหอนำและอนำยอครับ
อ่ะหอนำไหนลองยกตัวอย่างมาให้แม่สักสิบคำสิ
หน้าหนาว หมอกหนา หรูหรา หมวกไหม หล่อ เหล็ก ไหล
อ่ะครบสิบคำประมาณนี้อ่ะเพราะฉะนั้นต้องยกตัวอย่างคำให้ได้ต้องเข้าใจคำที่มี หอนำมันจะมีพยัญชนะต้นสองตัวใช่ไหมคะลูกแต่ถ้าน้องผาเห็นคำว่ายกตัวอย่างเช่นคำว่าหีบ มีหอหีบเหมือนกันนี่ไม่ใช่คำที่มีอักษรนำนะไม่ใช่คำที่มีหอนำนะเพียงแต่เขามีพยัญชนะต้นเป็นหอหีบเป็นคำที่ผสมด้วยสระอีและมีบอใบไม้เป็นตัวสะกด สังเกตดีๆคำที่มีหอนำจะต้องมีพยัญชนะต้นสองตัวถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
ยกตัวอย่างเช่นหนาวหอนออาวอหนาวเวลาเราแยกส่วนประกอบของคำเนี่ยเราจะต้องรู้แล้วว่าคำที่มีหอนำจะต้องมีพยัญชนะต้นสองตัวก็คือหอหีบกับนอหนูเป็นคำที่ผสมด้วยสระอาและมีวอแหวนตัวสะกดอย่างนี้เราถึงเรียกว่าคำที่มีหอนำโอเคไหมคะ
ใช่ ใช่ โอเคครับ
แต่ถ้าสมมติคำว่าหีบในช้อยมีคำว่าหีบตัดทิ้งเลยนี่ไม่ใช่คำที่มีหอนำ โอเคไหม
อ่าโอเคครับ
แยกออกใช่ไหมคะ
อ่ะค่ะ
อ่ะ ต่อไปไปที่อนำยอมีอยู่สี่คำ
ก็คืออย่าอยู่อย่างอย่า
อ่ะยาอยู่อย่างอย่าเขียนให้ถูกต้องด้วยนะคะต่อไปไปดูที่อ่านออกเสียงคล้ายกับสองพยางค์อ่านออกเสียงคล้ายกับสองพยางค์พยางค์แรก
ใช่ครับ จะอ่านออกเสียงสระอากึ่งเสียงพยางค์ที่สองจะอ่านออกเสียงเหมือนมีหอนำแต่พอเขียนจริงแล้วไม่มีทั้งสระอะและหอนำเลยนะครับ
อืม แต่สระอะและหอหีบจะไปปรากฏเวลาเราเขียนอะไร
คำอ่านครับ
อ่าเวลาเราเขียนคำอ่านจะต้องมีสระอะและมีหอหีบปรากฏด้วยใช่ไหมคะแต่เวลาเขียนคำที่ถูกต้อง คำเหล่านี้จะไม่มี
เช่น ขยันขออะขะหอยออะนอหยัน
อ่าถ้าเราเขียนคำอ่านต้องเป็นแบบนั้นใช่ไหมคะแต่ถ้าเราเขียนคำที่ถูกต้องจะเป็นแค่ขอไข่ยอยักษ์ไม้หันอากาศนอหนูเดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกเขียนกันเขามีคำอ่านมาให้ให้น้องผาเขียนคำที่ถูกต้องคำเหล่านี้เป็นคำที่มีอักษรนำและอ่านออกเสียงคล้ายกับสองพยางค์ โอเคไหมคะ
โอเคครับ ทำเลย สนิท